มันก็จะเติบโตของมันเอง ทางด้านจิตใจ ดังนั้นจึงไม่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เสียเวลาสงสัยหรือวิตกกังวลวิตกวิจารณ์อะไรมากมาย แต่ก็เป็นธรรมดาของคนทุกคนที่จะต้องมีความลังเลสงสัยวิตกวิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราต้องลงมือทำดูพิสูจน์ดูนะ เพราะวิธีการนี้เราไม่ได้สอนให้กันเชื่อ แต่ว่าบอกให้กันพิสูจน์ ช่วยกันพิสูจน์ดู ตามที่ นำเสนอเนี่ยมันจะจริงแค่ไหน พิสูจน์ให้ได้ไปให้ถึง แล้วมันก็จะ ดึงจิตดึงใจเราไปสู่ สภาวะที่เราต้องการ คือสภาวะความเป็นหนึ่งเดียวของกายและจิต ที่ที่แล้วมานั้นมันไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน มันคอยจะแยกกันเรื่อย กายอยู่ที่นี่ใจไปที่นู่น ใจอยู่ที่นู่นกายอยู่ที่นี่ มันคอยแยกกันอยู่เรื่อย มันก็เลยเหมือนกับดินแยกกับน้ำ มันแยกกันอยู่แล้วเอาแล้วไปปลูกไปฝังมันก็ไม่ขึ้นทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าหากว่าดินอยู่กับน้ำแล้วบางทีไม่ต้องปลูกต้องฝังอะไร หญ้ามันขึ้นเอง ฉันใดก็ดีดึงกายกับใจ กายเหมือนดิน ใจเหมือนน้ำมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย คุณธรรมต่างๆที่จะปลูกฝังลงไปมันเจริญเติบโต ของมันเองเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติ เป็นกฎตายตัวของธรรมชาติ เขาเรียกเป็นธรรมนิยาม มันไม่เป็นอย่างอื่น ดังนั้นเองเมื่อเราพยายามดึงกายดึงใจมาอยู่ด้วยกันสำเร็จ คุณธรรมต่างๆที่เราตั้งตั้งใจปรารถนาเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ ถึงเราไม่ปรารถนามันก็เป็นไป เหมือนน้ำอยู่กับดินน่ะไม่ต้องปรารถนาว่าต้นไม้จงงอกงามต้นไม้จงเจริญเติบโตไม่ต้องปรารถนา แต่ต้นไม้มันจะเติบโตของมันเอง เป็นกฎของธรรมชาติ ดังนั้นขอให้มั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ผิดพลาด ไปจากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วมาชี้บอกเรานะ ดังนั้นเองก็ใน ช่วงเย็นวันนี้เราได้ รับข้อมูล ว่าทำไมเราจึงมาทำแบบนี้เพื่ออะไร แล้วทำอย่างไร อาจารย์สุทินก็ทำให้ดูแล้ว แล้วเราจะไปไหน ไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวของกายและจิต และความเป็นหนึ่งเดียวของกายและจิตนี้เองจะนำไปสู่ทางเอก เอกายนมรรค ทำกายกับใจให้มันเป็นเอก เป็นทางเดียวกัน ที่แล้วมากายกับใจมันไปคนละทาง มันไม่ไปทางอันเอก พระพุทธเจ้าบอกเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะเป็นไปได้ เอกายโนมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา ท่านบอกไว้เลย ต้องทำกายกับใจให้เป็นเอก เป็นอันเดียวกันให้ได้ แต่ว่าแน่นอนสิ่งที่ดีเนี่ย มันต้องมีอุปสรรค นะส่วนปัญหาอุปสรรคจะเป็นอย่างไรนั้น จะ ชี้แจงจะพูดกันในวันต่อไปนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจของท่านทั้งหลาย ที่จะได้ ศึกษาและทดสอบพิสูจน์ในสัจธรรมส่วนนี้ดู ขอให้ความตั้งใจอย่างนี้เป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นกำลังให้เราทั้งหลายสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่จะพึงบังเกิดมีในช่วงของการภาวนานี้จนกระทั่งเราไปสู่เป้าหมายความสำเร็จของความเป็นหนึ่งเดียวของกายและจิตด้วยกันทุกคนทุกท่านคือ กราบพระพร้อมกัน